ข้าว ป่นเห็ดอ่าป่นเห็ดเด้อป่นเห็ดเด้อป่นเห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่กับเห็ดเจ้าของนี่แหละ <laughs> อันนี้อูหน่อไม้ โอ้ เขาก็นึ่งซุปใหม่ๆ อืม แซ่บคัก ป่นเห็ดไข่นี่เฮา ใส่ปลาทูนำ กินผักกาดขาว ผักไข่ก็หอมหอม อืม อูหน่อไม้เฮา อูหน่อไม้ สดหอนๆ เสียงรถรบกวนแน่เพราะว่าบ้านใกล้ทาง แล้วก็มื้อนี้เป็นวันศุกร์ จะไปทำงานเนาะ อากาศดีๆเนี่ย คันเป็นวันหยุดก็สิดีเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนฝนตกหนัก ต้นดอกไม้ ต้นพวงระยะหักคอเหรอ อืม บ่น่าเชื่อ เสียงลม มันก็เป็นตาย้านอยู่เด้ อืม ว่าฝนบ่ตกก็จมหาเพิ่นว่า ฝนมาก็ย้าน บ่แม่นว่าเอาลมมันยังว่าเอาแต่ฝน <laughs> อันนี้เพิ่นละมาทั้งลมทั้งฝนเนาะประหยัดต่อคน อืม อาหารบ้านๆเฮานี่ แซ่บอีหลีเด้ แต่ไปกินนั่นอย่างอื่นก็ บ่อุ่นท้อง มักอาหารแบบนี้ อืม เอาพูดคุยคำใหญ่ๆ มันหลาย <laughs> กินผู้เดียวก็บ่เบิดดอกนี่ คุยคำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง อืม เพื่อลูกเพื่อหลานเนาะ อืมสุดยอด ผักกาดขาว อร่อยมากอื้อเสียงหยัง โอ้